นางเอกวิกหมอชิตโดดข้ามค่ายร่วมงานพี่ฉอดสายทิพย์ สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนจะไปชมคลิปการฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ซึ่งเกิดมาสวยมีความสามารถครบเครื่องจริงๆสำหรับนางเอกสาวสวยของทางวิกหมอชิตและเป็นพิธีกรคนเก่งอีกด้วยนั่นก็คือทับทิมอัญรินทร์นั่นเอง ที่ตอนนี้กำลังจะได้เป็นด็อกเตอร์ป้ายแดงหลังจากทุ่มเทจนเรียนจบปริญญาเอกนั่นเองนะครับคุณผู้ชม ส่วนฝีมือทางด้านการแสดงในวงการละครก็ไม่ต้องพูดถึงเลยได้รับชื่อเสียงชื่นชมมาโดยตลอด ซึ่งล่าสุดเป็นเสียงที่ฮือฮากันอย่างมากๆเลยนะครับในโลกของออนไลน์ ที่มีการแชร์กันว่าทับทิมอัญรินทร์เตรียมร่วมงานกับค่าย Change 2561 ของพี่ฉอดสายทิพย์นั่นเอง ซึ่งล่าสุด Follow IG ของพี่ฉอดสายทิพย์และคุณเอสวรฤทธิ์มาแล้ว ซึ่งยังไม่มีการเปิดเผยข้อมูลใดๆเพิ่มเติมมาอีกว่าเป็นละครเรื่องอะไรและทางช่องไหนกันแน่นั่นเอง ซึ่งก็เป็นครั้งแรกของค่าย Change 2561 ที่ช่อง 7 HD โดยมีทับทิมอัญรินทร์เป็นนักแสดงนำหรืออาจจะเป็นละครเรื่องใหม่ในปี 2023 ทางช่องอมรินทร์ทีวี ที่ผลิตโดย Change 2561 ก็อาจจะเป็นได้ หรืออาจจะเป็นโปรเจกต์ Club Friday The Series ทางช่องวันที่เชนกำลังทำอยู่หรือเปล่า หรืออาจจะเป็นเรื่องที่ 2 ต่อจากรากแก้วที่ทางเชนกำลังจะผลิตให้กับละครทางช่อง 3 ซึ่งงานนี้เราก็ต้องมารอลุ้นกัน และรอติดตามกันต่อไปนะครับว่านางเอกสาวอย่างทับทิมอัญรินทร์จะย้ายช่องจริงหรือเปล่า หรืออาจจะเป็นบริษัท Change 2561 อาจจะมาทำให้กับช่อง 7 HD หรือเปล่า เราก็ต้องมารอลุ้นกันอีกต่อไปนะครับคุณผู้ชม